สวัสดีคนมีฝันครับ วันนี้ครับพี่ดีมจะพาเพื่อนๆมาชมขั้นตอนการ Final Config Ferrari เปิดประทุนคันแรกในชีวิตของพี่ดีมครับ เจ้า 296 GTS นั่นเองครับผม ซึ่งรถคันนี้นะฮะ จะเป็นคันแรกๆในประเทศไทยที่ส่งมอบในช่วงปลายปี 2023 ครับ ซึ่งวันนี้ครับพี่ดีมจะไม่ได้มา Final Config อย่างเดียว พี่ดีมจะมาเล่าประสบการณ์ และจะเอาคำถามของเพื่อนๆ ที่อยากรู้ว่ากว่าจะมีวันนี้เนี่ยพี่ดีมต้องผ่านอะไรมาบ้างฝากติดตามรับชมคลิปกันด้วยครับ พ่อพี่ดีมเป็นทหารแม่ก็เป็นแม่ค้าตลาดนัด พอมีกินแต่ไม่เหลือใช้โหจริงๆก็ทำหลายอย่างนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าเซลแมนแต่พี่ดีมเรียกตัวเองว่านักขาย พี่ดีมเริ่มอาชีพนักขายเนี่ยตั้งแต่ 10 ขวบ ทำร้านมาตอนนี้ก็ 8 ปีกว่าครับ ก็ต้องบอกอยู่ว่าเกินครับ เกินความฝันมาไกลมากครับ ซึ่งตอนที่ทำร้านเนี่ยในความคิดมีอยู่อย่างเดียว ก็คืออยากให้ครอบครัวเนี่ยมั่นคงขึ้น สักครั้งในชีวิตเมื่อเรามีกำลังเราก็อยากจะมอบรางวัลให้กับความเหน็ดเหนื่อยของตัวเองเป็นรถยนต์ การแต่งรถก็เช่นเดียวกัน อยากจะแต่งก็แต่งไปเลยครับ รถเราตังเราครับ ขออนุมัติผบ.มาด้วยนะ อย่าลืม อยากประสบความสำเร็จเหมือนพี่ดีมก็ สวัสดีวัยรุ่น Racespec ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Cavallino Motor กันอีกหนึ่งครั้งครับ มากันเหมือนบ้านเลยนะฮะ แต่มารอบนี้ก็น่าจะรออีกประมาณ 4-5 เดือนก็ค่อยมาอีกรอบหนึ่ง วันรับรถก็ค่อยมาอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าตอนนี้เราจะไป Final Config กันครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาต้องจ่ายตังค์รอบ 2 แล้วนะครับ ซึ่งการจอง Ferrari เนี่ยนะฮะ ก็จะมีการจองคิว จองคิวเนี่ยก็ใช้เงินประมาณ 2 ล้านบาท แค่จองคิวนะ ก็รอบต่อไปก็ตามมูลค่ารถเนาะนะฮะเขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา เราก็ต้องจ่ายตังค์อีก เกือบ 10 ล้านนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้นะฮะผบ.เรารออยู่ข้างบนแล้วนะฮะหน้ามุ้ยเป็นตูดเลยครับ ก็ให้แบบฝืนๆนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณผบ.ด้วย เพราะว่าผบ.ไม่ชอบออกกล้องนะครับ ยังไงเราอาจจะ insert ให้ดูว่าตอนระหว่าง config เนี่ยหน้าตานางจะเป็นยังไงมั่ง ก็ต้องบอกงี้ว่าผู้ชายหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่แบบมีความฝันเป็นแบบรถซูเปอร์คาร์หรือชอบแต่งรถอยากจะหาเหตุผลในการแต่งรถครับ ยังไงก็คุยกับผบ.มาดีๆแล้วกันเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเต๋เราจะแผงฤทธิ์อะไรในห้อง config อีกหรือเปล่านะครับไปดูกันแหมบรรยากาศมันสุดขลังจริงๆครับ Cavallino Motor ทุกครั้งที่มาก็แบบรู้สึกแบบประทับใจเราไปข้างบนกันอีกรอบเพื่อนๆนะเพราะว่ายังไงพี่ปิ๊กรออยู่ข้างบนแล้วครับ
One more time.
ครั้งที่มาก็แบบ มันตื่นเต้นแล้วมันก็เหมือนความภูมิใจอย่างหนึ่งเนาะที่ได้มาที่นี่นะครับแล้วก็มาแบบจองรถที่นี่แล้วก็มาสั่งรถที่นี่ครับมันเป็นฝันสูงสุดของผู้ชายคนหนึ่งอะที่แบบรักรถแล้วก็มีแบรนด์ Ferrari เป็นแบรนด์ในฝันมันอาจจะรู้สึกว่าเกินตัวไปหรือเปล่านะครับจริงๆก็บางอารมณ์ก็รู้สึกนะว่าเอ๊ะมันเกินตัวเราไปหรือเปล่านะแต่ว่า คิดว่าเฮ้ยเกิดมาชาติหนึ่งแล้วครั้งหนึ่งแล้วนะครับพอที่จะมีกำลังพอที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราพอไหวก็เลยอยากจะทำตามฝันของตัวเองซึ่งยังไงคลิปนี้นะครับก็มีคำถามหลายๆคำถามที่แบบ มีคนชอบถามพี่ดีมเนาะนะฮะอาจจะมาเรียบเรียงคำถามให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยว่าแนวคิดของพี่ดีมในแต่ละอย่างเป็นยังไงพี่ดีมก็เป็นสตาร์ทอัพเนาะสร้างมาด้วยตัวเองไม่ได้แค่ตัวเองคนเดียวสร้างมาด้วยกับภรรยาคู่ชีวิตก็สำคัญเป็นแรงผลักดันของกันและกันมีโอกาสจนถึงวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมนะฮะยังไม่ได้เปิดคลิปเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับผม812 Superfast โคตรเท่อะเบรกเหลืองตรงรุ่นเลยสวยงามโอ้แล้วนู่นมาใหม่ Roma Spider ครับโคตรเท่ฮะเบาะหลังน่าจะนั่งไม่ได้ นั่งได้แต่เบาะหน้าแต่สวยสวยมาก26 ล้านกว่ายังไม่รวม config อ๋อเดี๋ยวลังเลเข้าห้อง config อย่าปะ
One more time.
ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับที่พี่ดีมเนี่ยมาดูรถรุ่นใหม่ของทาง Ferrari คือรุ่น Purosangue นะครับแล้วก็แอบมา config รายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมนะซึ่งกลับไปเนี่ยเจ๊บ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยครับว่าจะเปลี่ยนอะไรทำไมเธอไม่บอกฉันและคอยดูนะวันที่มา config เนี่ยถ้าเธอเปลี่ยนอะไรนะฉันจะไม่คุยด้วยอีกเลยซึ่งก็เป็นอย่างที่เจ๊พูดเลยครับเมื่อเข้าไปนั่งในห้อง config และเปิดภาพที่พี่ดีมแอบมา config เพิ่มแค่นั้นแหละโอ้โหนางจำได้ทุกอย่างเลยฮะว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างครับแล้วก็หน้าก็อย่างที่เห็นครับหน้าเป็นตูดเลยครับซึ่งในช่วงนี้ทางทีมงาน Ferrari ก็จะสรุปนะฮะ option ต่างๆที่พี่ดิมได้เลือกไว้ว่าจะยังคงเลือกอยู่หรือเปล่าเพราะว่าครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายและจะไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วเพราะว่าหลังจากที่เรา Final Config และจ่ายเงินรอบ 2 ก็จะทำการขึ้นลายผลิตทันทีเพราะนั้นต้องใช้ความละเอียดในการ config ครั้งนี้มากๆเลยครับผมซึ่งดูหน้าผอบอแล้วแบบโอ้โหพี่ดิมก็เสียวเหมือนกันนะนั่งดูไปก็โอ้ย ใจตุ้มๆต่อมๆไปว่าจะแผงฤทธิ์อะไรอีกหรือเปล่าโอเคมาดูกันสำหรับสีนะครับพี่ดิมก็เลือกเป็นสี Rosso Scuderia นะฮะหรือ เป็นแดงแบบอมส้มนิดหนึ่งนะครับ สีจะพุ่งๆหน่อยตามแบบสไตล์ที่เราชอบ ในส่วนชุดแต่งครับ พี่ดิมกดออปชัน Lightweight ก็คือชุดออปชัน Assetto Fiorano ในส่วนนี้เจ๊ก็จะบ่นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้บ่นเยอะครับ เพราะว่าเราก็อธิบายให้ฟังว่าออปชัน Assetto Fiorano เนี่ย เรากดออปชันนี้เราจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม 2 ล้านกว่าบาท เพราะว่าพี่ดิมไม่เอาสีคาดเนาะเพราะสีคาดอีกล้านกว่าบาท ซึ่งเราชอบเป็นสีล้วนก็เลยไม่เอาตัวเป็นแถบคาด เพราะนั้นเขาประหยัดเงินลงไปอีกประมาณสักล้านหนึ่งแล้วก็จะได้ชุดออปชั่นคาร์บอนต่างๆ รอบคันเนี่ยเขาจะมีแถมมาให้ ซึ่งในส่วนต่างๆครับผมอย่างที่พี่ดิมบอกไปครับ พอเป็นออปชั่น Assetto Fiorano นะฮะลิ้นหน้าเนี่ยก็จะเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนทรงพิเศษสำหรับชุดออปชั่น Lightweight แต่บันไดข้างนะฮะพี่ดิมต้องกดออปชั่นเพิ่มอีก 300,000 กว่าบาทเพื่อให้เป็นคาร์บอน และชุด diffuser หลังก็ต้องกดออปชั่นเพิ่มอีก 500,000 กว่าบาท เพื่อให้ได้เป็นชุดคาร์บอนนะฮะ diffuser คาร์บอนเพราะว่าเขาไม่ได้แถมมาให้ แต่ในส่วนที่เขาแถมให้ก็จะเป็นในชุดคอนโซลต่างๆครับโอ้แถมหลายจุดเหมือนกันครับผมแล้วก็ภายในครับส่วนต่างๆก็จะเป็นคาร์บอนหมดเลยฮะแล้วก็มาในส่วนที่แบบลุ้นระทึกมากๆว่าจะได้หรือเปล่าว่าพี่ดิมเนี่ยอยากได้เบาะ Racing Seat มากๆครับ ซึ่งเจ๊ก็บ่นตั้งแต่วันที่เรามาแอบ config แล้วแหละ มาดูระหว่างที่พี่ดิมหว่านล้อมแล้วฮะแล้วก็พี่ปิ๊กช่วยกันหว่านล้อมว่า นางจะมีแบบกริยาท่าทางเป็นยังไง บอกเลยว่า โอ้ยโคตรเหนื่อยฮะ
จริงๆอันนี้จากด้วยประสบการณ์แล้วก็เป็น top seller ของเมืองนอก ซึ่ง Ferrari เมืองนอกเนี่ยเขาจะ recommendation ถ้าน้องให้ดูในเนี้ยเป็นที่แบบ recommendation option ป่ะ มันจะเขียนเลยครับว่า
จะเป็น suggestion ค่ะ
เนี่ยครับมันจะสีแดงขึ้นมาเลยว่าเมืองนอกเนี่ย recommend ว่าคุณต้องใส่ตัวนี้ทั่วโลกนะครับ ว่าอ่ะโอเคถ้าวันหนึ่งอ่ะพี่ดิมเบื่อ พี่ดิมขาย ผมเปิดประตูมาผมเปิดประตูมา
ถ้าเบาะตัวนี้มันมีราคากว่า
ผมเห็น Racing Seat เฮ้ย option เยอะ ผมอยากได้ Racing Seat มากกว่าเบาะธรรมดา
ก็ตามนั้นค่ะไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้ว
มันไม่ค่อยขึ้นมันนั่งได้
จากนั่งเจอใจจริง
มันนั่งได้ไม่ได้นั่งลำบากขนาดนั้นเพราะว่าเบาะอะไปย้อนไปที่เบาะเลยพี่
แล้วเพราะว่า 450,000
450,000กับ500,000ต่างกัน50,000
ครับ แล้วก็ถ้าพี่ใส่เบาะธรรมดา Full Electric Seat ต่างกันหลักหมื่นครับ
ใช่
แต่ถ้าเป็น F8 น่าจะห่างกันเยอะมากนะ
ประมาณ7-8 แสน
ใช่ มันห่างกันเยอะมาก
นะครับ
ซึ่งมันเนี้ยมันห่างกันนะ50,000
ประมาณนั้นครับ
หลังจากที่นางยอมครับอ่ะให้เรากดออปชันเบาะนะฮะ Racing Seat เราก็สรุปส่วนต่างๆ แล้วก็ทำการจ่ายเงินรอบที่ 2 เพื่อรอขึ้นลายผลิตครับผม หลังจากนี้ก็จะรออีกประมาณ 4-5 เดือนครับ รถพี่ดิมก็จะมาถึงที่ประเทศไทยพร้อมส่งมอบมูลค่าการ config ครั้งนี้ครับ จบไปที่ 32.xxx ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากรอบที่แล้วอีกประมาณเกือบ 2 ล้านบาท ครั้งหนึ่งในชีวิตไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะอยากให้มันเป็นที่สุดของฝัน เพราะว่าพี่ดิมคงไม่ซื้อรถแพงกว่านี้อีกแล้ว คันนี้น่าจะเป็นรถคันที่แพงที่สุดในชีวิตของพี่ดิมแล้วแหละนะฮะหลังจากนี้ก็ทำงานหาเงินแล้วก็รอรถอีกประมาณสัก 4-5 เดือนเรามาชมกันอีกทีว่ารถคันจริงจะหน้าตาเป็นยังไงครับ
เอาเงินทำบ้านมา
พอเสร็จแล้วอ่ะ ก็
เอาล้อมาเลย
บ้านขับไม่ได้นะครับ
ให้คนไปรับล้อใช่ให้เขาไปเปลี่ยนใช้ของพี่ดีก็ให้ผมให้เขาใส่
ใช่ครับบ้านเอาไปจอดหน้าห้างไม่ได้
ตอนนั้นให้เขาไป
หลังจากที่ Final Config Ferrari 296 GTS กันเรียบร้อย พี่ดิมก็จะมาเล่าประสบการณ์ แล้วก็มาตอบคำถามเพื่อนๆ ที่ถามมาบ่อยมากกว่าพี่ดิมจะมีวันนี้เนี่ยนะฮะต้องผ่านต้องเจออะไรมาบ้างอ่ะเดี๋ยวพี่ดิมคัดคำถามแล้วกันว่ามีคำถามไหนที่น่าสนใจ พี่ดิมก็จะเอามาตอบให้เพื่อนๆได้รับฟัง แล้วก็ให้เพื่อนๆที่มีฝันได้เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจเพื่อวันหนึ่งจะมีโอกาสทำตามฝันของตัวเองเหมือนพี่ดิมครับผม โอ้คำถามนี้นะฮะคนถามเยอะมากพ่อพี่ดีมเป็นทหารตอนที่พี่ดีมเด็กๆเนี่ยพ่อก็ยศจ่าสิบเอกแม่ก็เป็นแม่ค้าตลาดนัดพอมีกินแต่ไม่เหลือใช้ก็ตอบได้เลยว่าบ้านพี่ดิมไม่ได้รวยแล้วก็ฐานะค่อนข้างที่จะไปทางแบบมีขัดสนบ้างในบางช่วงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าอดมื้อกินมื้อไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ร่ำรวยครับ โถจริงๆก็ทำหลายอย่างนะครับนะอาชีพของพี่ดีมนะฮะบางคนอาจจะเรียกว่าเซลแมนแต่พี่ดีมเรียกตัวเองว่านักขายพี่ดีมเริ่มอาชีพนักขายเนี่ยตั้งแต่10 ขวบช่วยแม่ขายของตลาดนัดเมื่อก่อนเนี่ยแบบขายไส้กรอกอีสานนะสมัยเด็กๆก็จะช่วยแม่ไปขายไปช่วยเขาขายตอนแรกก็เขินแต่ว่ามันก็ได้พัฒนาทักษะการขายตั้งแต่ตอนนู้นเนาะแต่พอขายไปมันก็เริ่มสนุกด้วยความที่แบบแม่ก็ขายดีมากวันหนึ่งแบบโหได้หลายพันแล้วก็แม่เขาก็จะมีขายหลายที่เราก็จะไปลงจุดตามตลาดนัดต่างๆที่แม่ได้ดีลไว้พอถึงเวลาเราเรียนจบปริญญาตรีนะครับในสาขาบริหารนะครับแต่ว่าจบในสาขาบริหารคอมก็มีให้เลือกระหว่างแบบ IT เป็น IT Support โปรแกรมเมอร์หรือจะเป็นแบบเซลล์ด้วยความที่เราชอบขายของอยู่แล้วก็เลยเลือกเป็นสายเซลล์ไปตอนนั้นก็ขายพวกอุปกรณ์ IT พวกฮาร์ดแวร์ก็ทำมาเป็นเวลา4 ปีแล้วก็ได้โอกาสเข้ามาอยู่ในวงการล้อแม็กยางรถยนต์อันนี้คือแบบจุดเปลี่ยนเลยในระหว่างนั้นก็มีร้องเพลงไปด้วยการร้องเพลงก็ช่วยให้เราได้ฝึกทักษะในการพูดคุยกับผู้คนก็ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งครับมีโอกาสก็มาเปิดร้านล้อแม็กเป็นของตัวเองเราพัฒนามาเป็นร้านแต่งรถครบวงจรเหมือนทุกวันนี้ครับ ทำร้านมาตอนนี้ก็8 ปีกว่าครับธันวาคมปี 2023 นี้ก็จะครบ9 ปีซึ่งก็ต้องบอกอย่างว่าเกินครับเกินความฝันมาไกลมากครับซึ่งตอนที่ทำร้านเนี่ยในความคิดมีอยู่อย่างเดียวก็คืออยากให้ครอบครัวเนี่ยมั่นคงขึ้นแล้วก็คือมีลูกชายคนแรกเนี่ยเราก็อยากจะมีฐานะที่มั่นคงขึ้นแล้วตอนนั้นก็ประจวบเหมาะในจังหวะที่เราคิดว่าโอเคเรามาทำร้านดีกว่าเพื่อที่จะมีรายได้มากกว่าตอนเป็นเซลล์แค่นั้นเองคิดแค่นั้นเองนะครับรถในฝันตอนนั้นจริงๆไกลสุดก็แค่ Porsche Cayman หรือ Boxster อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าไกลเกินฝันมากๆครับ คำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าจะตอบแทนใครหลาย ๆ คนได้ที่มีความชื่นชอบในรถยนต์ซูเปอร์คาร์หรือรถแบบ performance ว่าเมื่อหาเงินมาได้เราก็อยากจะตอบแทนความเหน็ดเหนื่อยของตัวเองด้วยการซื้อรถดีๆสักคันหนึ่งสักครั้งในชีวิตเมื่อเรามีกำลังเราก็อยากจะมอบรางวัลให้กับความเหน็ดเหนื่อยของตัวเองเป็นรถยนต์ซึ่งความฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบนาฬิกาบางคนอาจจะชอบเก็บทองบางคนอาจจะชอบเงินในบัญชีเยอะๆหรือบางคนชอบสะสมที่ดินอันนี้ไม่มีใครผิดเพราะว่ามันเป็นความชื่นชอบส่วนตัวที่สำคัญนะครับเมื่อมีโอกาสไม่ทำให้ใครเดือดร้อนความคิดใครความคิดมันฝันใครฝันมันครับอย่าเอาความฝันของตัวเองเอาความคิดของตัวเองไปบูลลี่ความรักความชอบของคนอื่นเท่านั้นเองครับการแต่งรถก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราชื่นชอบการตกแต่งรถยนต์ให้ไม่เหมือนกับคนอื่นให้มีความโดดเด่นให้มีความสวยงามการตกแต่งรถยนต์เนี่ยมันสามารถเสริมสมรรถนะการขับขี่ให้เราได้ด้วยนอกเหนือจากความสวยงามลงตัวเนาะเพราะว่ารถแต่ละคลาสแต่ละ segment เนี่ยบางทีบางอย่างเขาอาจจะให้มาไม่เพียงพอมันคือการเสริมเสน่ห์แล้วก็เสริมสมรรถนะให้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าคนแต่งรถเนี่ยเวลาเราเห็นรถเราสวยๆนะฮะเวลาเราไปจอดรถหรือทุกครั้งที่เราอยู่หลังพวงมาลัยรถเราขับขี่ดีขึ้นจาก standard เราก็จะมีความสุขมีสุนทรียภาพในการขับขี่ทุกครั้งเพราะฉะนั้นคือการแต่งรถเนี่ยมันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลซึ่งถ้าใครที่แบบเคยได้ลองแต่งแล้วโดยเฉพาะยุคปัจจุบันเนี่ยสินค้าดีๆมีให้เราเลือกเยอะมีข้อมูลให้เราได้ศึกษาทางอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในการตกแต่งมันดีกว่าสมัยก่อนเยอะมากเพราะฉะนั้นยุคนี้ทำไมคนถึงนิยมแต่งรถกันเพราะว่าทุกวันนี้เวลาจ่ายตังค์แล้วอ่ะส่วนมากจะจบถ้าหาร้านเข้าที่เป็นแบบมาตรฐานร้านดีๆที่เขาให้ข้อมูลทุกอย่างก่อนที่จะตกแต่งไม่เหมือนสมัยก่อนที่ต้องลองผิดลองถูกจนบางคนยอมแพ้ไปเลยก็มีเพราะฉะนั้นการแต่งรถก็เป็นส่วนสำคัญครับที่จะทำให้รถเราสวยขึ้นสมรรถนะดีขึ้นเพราะฉะนั้นอยากจะแต่งก็แต่งไปเลยครับรถเราตังเราครับขออนุมัติผบ.ไว้ด้วยนะอย่าลืม พี่ดิมฝากไว้นิดนึงครับสำหรับสตาร์ทอัพทุกคนเนอะหรือคนที่แบบมีฝันก็อยากให้จริงจังกับอะไรสักอย่างมองว่าสิ่งนั้นน่ะสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพที่มั่นคงให้เราได้ไหมถ้าได้ก็คือตั้งใจทำให้มีความชำนาญจริงๆจนแบบคนที่เขาต้องการจะทำอะไรสักอย่างเขาต้องนึกถึงเราเป็นอันดับต้นๆอยากประสบความสำเร็จเหมือนพี่ดีมก็อ่านที่ใต้คอมเมนต์ครับ หยอกหยอกหยอกใต้คอมเมนต์ก็จะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้สำหรับใครอยากจะแต่งรถก็เลี้ยวเข้ามาแล้วกันแม่โถล่อแหลมสองแง่สามงามก็เหลือเกินเราเอาเดี๋ยวมีคนเข้ามาต่อคิวแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่ากับร้านทำมาหากินกันต่อไปบ๊ายบายสวัสดี อ๋ออย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับตอนนี้พี่ดิมจองรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็หาเงินดาวก่อนนะครับยังไงก็ฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับ สุดท้ายกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามคิดแต่งรถคิดถึง Racespec สวัสดีจ้า